Welcome to lesson Gerund สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนะคะจะสอนเรื่อง gerund มาดูกันเลยนะคะว่า gerund คืออะไร Gerund นะคะคือคำกริยาที่เติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนามเลย หรือว่าเราจะเรียกกันว่ากริยานามนั่นเองค่ะ หลักการใช้ gerund นะคะ gerund พอเติม ing แล้วเนี่ยจะใช้ได้ 3 แบบเลย มาดูแบบแรกนะคะ 1 เลย gerund ทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่า subject ของประโยคค่ะ 2 gerund ทำหน้าที่เป็นกรรมหรือ object ของประโยค และก็ 3 นะคะ gerund ทำหน้าที่เป็นส่วนเสริมหรือว่า complement ของประโยคค่ะ แต่ว่าเรานะคะจะมาเรียนเรื่องที่ gerund เนี่ยทำหน้าที่เป็นกรรมหรือว่า object ของประโยคนะคะ ให้เข้ากับเนื้อหาบทเรียนของนักเรียน มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่า gerund เนี่ยเป็นการนำเอาคำกริยามาเติม ing แล้วก็ทำหน้าที่เป็นดั่งคำนาม หรือว่าเป็นกรรมของประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ Example อันแรกประโยคแรก I like swimming in the morning. ฉันชอบว่ายน้ำในตอนเช้า อันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ I like swimming in the morning คำว่า swimming ที่ขีดเส้นใต้เนี่ย อันนี้มาจากคำกริยาคือคำว่า swim นะคะนำมาเติม ing ก็จะกลายเป็น swimming ต่อไปมาดูประโยคปฏิเสธนะคะ I don't like swimming in the morning. ฉันไม่ชอบว่ายน้ำในตอนเช้า จะเห็นได้ว่าเราจะใส่ don't ลงไปนะคะ don't ก็มาจาก do not นั่นก็คือแสดงถึงความปฏิเสธนั่นเองนะคะ พอมี not เข้าไปก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ มาต่อกันอีกประโยคนึงนะคะ ตัวอย่างประโยคนึง ก็คือเป็นการใช้ประธานเอกพจน์ อันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างเป็นประธานใช้เป็น he นะคะ he แปลว่าเขาผู้ชายเพียงหนึ่งคนนะคะ มาดูประโยคกันเลย He likes playing football. He likes playing football. เขาชอบเล่นฟุตบอล อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ มาดูประโยคข้างล่างนะคะ ประโยคที่สอง He doesn't like playing football. เขาไม่ชอบเล่นฟุตบอล อันนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ มันจะต่างกัน ประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธจะต่างกันนะคะ ตรงที่ประโยคปฏิเสธเนี่ยจะเอา do และ does do not กับ does not นะคะ หรือว่า don't กับ doesn't มาใช้ เป็นตัวปฏิเสธนะคะ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีๆว่าในประโยคนั้นน่ะมีคำเหล่านี้อยู่หรือเปล่า Try it by yourself เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ มีอยู่ 3 ข้อ Number one, I like dot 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 a guitar. Number two, she likes dot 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 movies. And the last one, they like dot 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 a bike. ลองทำกันดูนะคะ นักเรียนคงจะตอบได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว่าเฉลยว่ายังไงบ้าง มาดูข้อแรกค่ะ I like playing a guitar. เราก็แค่นำเอาคำในวงเล็บนะคะ คำในวงเล็บจะเป็นคำกริยามาเปลี่ยนให้เป็นคำนามโดยการเติม ing ก็จะกลายเป็น gerund ก็คือ playing กลายเป็น playing ประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า ฉันชอบการเล่นกีตาร์นะคะ I like playing a guitar. ต่อไป number two, she likes watching movies. She likes watching movies ก็จะนำคำในวงเล็บนะคะ watch มาเติม ing ก็จะกลายเป็น watching. She likes watching movies แปลว่าเธอเนี่ยชอบการดูหนัง ต่อไปค่ะข้อสุดท้าย They like riding a bike. เราก็จะนำคำว่า ride ซึ่งแปลว่าขี่เนี่ยในประโยคนะคะมาเติม ing ก็จะกลายเป็น They like riding a bike. พวกเขาชอบปั่นจักรยานนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถูกกันกี่ข้อ Have a good day. See you soon. แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ